ที่หกนะครับ ก็เริ่มกันเลยนะ มีจำนวนสไลด์สิบสองสไลด์นะครับตัวนี้
อืม
ความหมายของโลกร้อนพวกเราก็รู้อยู่แล้วแหละนะครับ ว่าสภาวะโลกร้อนคืออะไรใช่ไหมนะครับมันก็บอกว่า global warming นะครับชื่อภาษาอังกฤษ
อ่า
หมายถึงการที่ชั้นบรรยากาศของ อ่าผิวโลกของเราอะร้อนขึ้นนะครับมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงลักษณะของสภาพภูมิอากาศเช่นอุณหภูมิฝนลมนะครับเป็นต้น ซึ่งส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตนะครับทั้งมนุษย์ทั้งธรรมชาตินี่แหละนะครับส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศนะครับที่มีต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ สภาวะโลกร้อนก็มาพูดถึงในตัวบทที่สี่ไอ้บทที่ห้านะครับที่เราเคยกล่าวมาแล้วว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร เกิดจากก๊าซอะไรบ้างนะครับสารทำความเย็นอะไรแบบนั้นนะครับในตัวบทนี้ก็จะอธิบายตัว ความหมายของสภาวะโลกร้อนนะครับว่าหมายถึงอะไรนะครับอ่าแล้วต่อไป ก๊าซเรือนกระจกนะครับเป็นก๊าซที่กั้นความร้อนจากดวงอาทิตย์ที่ตกลงมาสู่ผิวโลกนะครับอ่า หรือก็จะเป็นชั้นที่เรียกว่าชั้นบรรยากาศชั้นโอโซนนั่นแหละนะครับ นะครับ ก๊าซที่กั้นความร้อนสู่ผิวโลกนะครับทำให้ภายใต้ชั้นบรรยากาศของในโลกของเราเนี่ย มีอุณหภูมิที่ปกตินะครับไม่สูงหรือหนาวจนเกินไปนะครับชั้นนี้นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ
อืม
แล้วก็ตัวชั้นชั้นบรรยากาศของโลกชั้นโอโซนเนี้ยทำหน้าที่อะไรอีกก็คือมันทำหน้าที่ที่จะดูดซับ พลังงานความร้อนเก็บไว้นะครับเก็บไว้ในชั้นบรรยากาศนี่แหละ คอยที่จะปล่อยในตอนกลางคืนนึกออกไหมครับ ก่อนที่จะปล่อยความร้อนออกมาในตอนกลางคืนทำให้เราอ่ะไม่หนาวจนเกินไป
นึกออก
นะครับส่วนตอนกลางวันเราก็จะไม่ร้อนจนเกินไปนะครับ ถ้าว่ามีการหนาวแบบเฉียบพลันมีการร้อนแบบเฉียบพลันอาจจะทำให้สิ่งมีชีวิต ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่บนโลกนี้ได้อาจจะเปลี่ยนปรับเปลี่ยนตัวเองไม่ทันอ่ะแม้กระทั่งมนุษย์ก็เหมือนกันนะครับ รังสีจากดวงอาทิตย์ส่องผ่านชั้นบรรยากาศลงมานะครับ ชั้นบรรยากาศก็จะดูดซับเอาไว้นะครับ ทำให้เกิดความร้อนที่ ไม่ไม่หนักจนเกินไปนะครับ รังสีบางส่วนก็จะสะท้อน จากพื้นผิวโลกนะครับไปกลับไปยังชั้นบรรยากาศ นะครับอ่าดูตามรูปนะ รังสีอินฟราเรดบางส่วนทะลุผ่านชั้นบรรยากาศลงมานะครับ บางส่วนก็ถูกชั้นบรรยากาศดูดซับนะครับอ่า และแผ่กระจายไปในทิศทางต่างๆเมื่อกระทบโมเลกุลของก๊าซเรือนกระจก ผลทำให้เกิดผิวโลกที่อุ่นขึ้นนะครับ ก็บรรยากาศตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับที่โรงเรียนแต่บ้านเราไม่รู้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนไหม ฝนตกไหมครับที่บ้าน
ฝนทุกวัน
อ่าตกทุกวัน
ทุกวัน
นั่นแหละนะครับชั้นบรรยากาศของเราตอนนี้มีความชื้นเยอะนะครับมีความชื้นเยอะแสงส่องลงมา ได้น้อยนะครับทำให้เราไม่ร้อน ไม่ร้อนจนเกินไป นะครับต่อไป รับเพื่อนแป๊บ ภัทรวรรณมาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ในส่วนของก๊าซเรือนกระจกนะครับ ที่ทำให้เกิดสภาวะโลกร้อนมีดังนี้ มีอยู่กี่ตัว หก ห้าสองสี่ห้าห้าตัวด้วยกันนะครับ ก๊าซแรกก็คือก๊าซพื้นฐานเลยที่เราต้องรู้อยู่แล้วก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ นะครับ ซี โอ สอง อ่า ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นี้มาจากอะไรบ้างครับนักเรียน
มาจาก เอ่อ พวก
ยกตัวอย่างหน่อย
พืชที่ ท่อท่อรถท่อ
อ่าท่อควันเสียนะครับควันเสียของรถการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ ปล่อยควันดำออกมานะครับเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ อ่าก๊าซในโรงงานนะครับ การปล่อย ควันมลพิษจากโรงงานนะครับอ่าและอะไรอีกเช่นการเผา
กระบะขยะ
การทำเกษตรใช่ไหมการเผาขยะการทำเกษตรคือเผาซาก ซากพืชนะครับอ่าก็เกิดเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้นะครับก๊าซมีเทนต่อไปก็
กระบะ
ซี เอชสี่
กระบะซิ่งด้วยใช่ไหม
มีเทนก็เช่นกันนะครับก็เป็นส่วนมากก๊าซมีเทนจะเกิดในตัว ของการเผาซากพืช ที่เกี่ยวกับการทำเกษตรนั่นแหละก๊าซมีเทนจะเกิดขึ้นเยอะนะครับ และก็พวกมูลสัตว์นะครับก็จะมีก๊าซมีเทนเยอะเช่นกันนะครับ ต่อไปก็เป็นก๊าซไนตรัสออกไซด์นะครับ ก๊าซ ซี เอฟ ซี ตอนนี้ก็เป็นตัวหลักเลยนะครับตัวหลักของก๊าซ เรือนกระจกเลยนะครับก๊าซ ซี เอฟ ซี นะ แล้วก็ก๊าซโอโซนนะครับ โอ สาม โอเคมีห้าตัวนะครับก๊าซเรือนกระจกที่ทำให้เกิดสภาวะโลกร้อน ต่อไปนะครับ ตารางอ่าก็จะบอกนะครับมันมีแหล่งกำเนิดด้วยนะครับดูนะ ตารางชนิดคุณสมบัตินะครับแหล่งกำเนิดก๊าซเรือนกระจกนะครับ ชนิดก๊าซก็มีอยู่ห้าชนิดชนิดแรกก็คือคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ผลต่อเกิด ผลต่อการเกิดสภาวะโลกร้อนก็ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เยอะเช่นกันนะครับการเพิ่มขึ้นตั้งแต่คริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ก็ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ความสามารถในการกักเก็บความร้อนเทียบกับคาร์บอนไดออกไซด์ก็หนึ่ง ทำไมต้องเทียบกับตัวเองอ่ะเออ นะครับ ในนี้ในสไลด์บอกว่าเทียบกับคาร์บอนไดออกไซด์นะครับอ่ะ ระยะเวลาที่คงอยู่ในบรรยากาศก็ ห้าสิบถึงสองร้อย ปี
โอ้
<laughs> ไม่ใช่น้อยเลยนะครับ คาร์บอนไดออกไซด์ที่ คงอยู่ในชั้นบรรยากาศนะครับ อยู่ได้นาน แหล่งกำเนิดก็การหายใจของสัตว์ ของมนุษย์นี่แหละของเราด้วยนะ การย่อยสลาย การเผา เช่นไฟป่า การเผาป่า การระเหย จากมหาสมุทร การเผาไหม้ซากฟอสซิล การเผาไหม้ของน้ำมันในเครื่องยนต์อะไรพวกนี้นะ ที่ปล่อยก๊าซคาร์บอน การเผาไหม้ของถ่านหิน นะครับ นี่คือแหล่งของกำเนิดของมัน อันที่สองนะครับ ก็มีเทนนะครับ ผลเกิดมีสภาวะโลกร้อน สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ การเพิ่มขึ้นตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเยอะกว่าคาร์บอนนะ มีเทน ความสามารถในการกักเก็บความร้อน ยี่สิบห้า เลยนะครับ เมื่อเทียบกับคาร์บอน ระยะเวลาก็ สิบ ปีนะครับ น้อยระยะเวลาไม่นาน การทับถมของซากสิ่งมีชีวิตใต้ดินนะครับ การหายใจแบบไม่ใช้ออกซิเจน นาข้าวหรือพื้นที่น้ำขังแหล่งทิ้ง หรือกำจัดขยะนะครับ อันนี้มีมูลสัตว์ด้วยนะครับ ที่จริงพวกมีเทนนะครับ มันเหมือนตกไป นะครับ สังเกตไหมครับว่าการเพิ่มขึ้นของก๊าซมีเทนอะ ตั้งแต่ในอดีตอะเพิ่มขึ้นเยอะเช่นกันนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับ เพราะว่ามีความก้าวหน้าการพัฒนาของเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวด้วยนะ การปลูกพืชเลี้ยงสัตว์อะไรพวกนี้ด้วยก็เข้ามาเกี่ยวนะครับ ทำให้มีก๊าซมีเทนเพิ่มขึ้น อ่า ต่อไปนะครับ ไนตรัสออกไซด์นะครับ ก็เพิ่มแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีผลต่อการเกิดภาวะโลกร้อน ห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตั้งแต่ในอดีต ความสามารถในกักเก็บความร้อน สองร้อย เลย เห็นไหมครับ สองร้อย เลยเยอะแล้วนะ ระยะคงอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีนะครับ แหล่งกำเนิดก็คือการย่อยสลายในดิน ปุ๋ยที่มีไนโตรเจน การเผาไหม้ซากฟอสซิลนะครับ ไนตรัสออกไซด์ เห็นไหม ปุ๋ยที่มีไนโตรเจน การใช้ปุ๋ยที่มันเป็นสารเคมีอะครับ ก็มีผลทั้ง อ่า ทั้งพืชและก็ อ่า ชั้นบรรยากาศเลยเห็นไหมครับ ที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนอะนะครับ มีผลมากเลย ในไนตรัสออกไซด์ ต่อไปนะครับ โอโซนระดับพื้นผิว โอ สาม นะครับ ก็ เกิด สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผลต่อการเกิดโลกร้อน สิบสามเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตั้งแต่ในอดีต สามารถกักเก็บความร้อนได้ สองพัน เลย โอ สาม นะครับ ไม่ธรรมดา ก็แต่ระยะเวลาที่คุณอยู่ก็สัปดาห์นึงนะครับ ประมาณสัปดาห์ มีความมีจำนวนน้อยมากในสภาพธรรมชาติ แต่มักเกิดขึ้นจากปฏิกิริยาสันดาปในยานพาหนะอ่า โอ สาม นะครับ มักจะเกิดในปฏิกิริยาของ ยานพาหนะ การสันดาปก็คือการเผาไหม้นั่นแหละนะครับ การเผาไหม้ของยานพาหนะนะครับ โอเค เกิดทั้งคาร์บอน เกิดทั้ง โอ สาม นะ สุดท้ายเลย แจ็คพอตของเรานะครับ ตัวเบอร์หนึ่งของ
ครับผม
สภาวะเรือนกระจกก็คือตัว ซี เอฟ ซี นะครับ ซี เอฟ ซี เอส ห้อยหลังนะครับ ท้าย
ครับ
ผลต่อการเกิดก็ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ไม่พบในปีคริสตศักราช หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ นะครับ อ่า สามารถกักเก็บความร้อนเทียบกับคาร์บอนไดออกไซด์ได้เป็นพันเท่าเลย เก็บความร้อนได้เยอะนะครับ ทำให้โลกร้อนนะ หกสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ้ย หกสิบถึงร้อยปีเลยนะครับ ระยะเวลาที่คงอยู่ เป็นสารที่มนุษย์สร้างขึ้น เห็นไหม ชัดเจนเลย เพื่อใช้ในอุตสาหกรรม ความเย็นและสเปรย์ ไม่มีในธรรมชาติ ล้วนเป็นฝีมือมนุษย์ล้วนๆเลยนะครับ ชุดนี้นะครับ ซี เอฟ ซี มนุษย์สร้างขึ้นมานะครับ โอโซนยังมีอยู่ในธรรมชาติเห็นไหม ไนตรัสออกไซด์ก็ยังอยู่ในดินนะครับ ยังอยู่ในซากฟอสซิลอะไรพวกนี้นะครับ แต่ ซี เอฟ ซี เนี้ยเป็นสารที่มนุษย์สร้างขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้ในงานอุตสาหกรรมนะครับ ถ้าว่าอยู่ใน สาร ซี เอฟ ซี ที่เห็นเห็นอยู่รอบๆตัวเราคืออะไรครับนักเรียนว่า ที่เราพอจะเห็นการใช้สาร ซี เอฟ ซี อ่ะ นักเรียนว่าอะไร น่าจะเป็นอะไรครับ
สี่
สเปรย์
สเปรย์นะครับ พวกสเปรย์ทั้งหลาย พวกสาร สารที่ทำความเย็นมีอะไรบ้างนักเรียนว่า อะไรบ้างที่มันต้องการความเย็น ที่ต้องมีสารทำความเย็นอยู่
น้ำยาแอร์ครับ
อ่า น้ำยา เอ นะครับ ชัดเลยน้ำยา
ไอ
เอ
ซิลิโคนครับ
สารทำความเย็นในตู้เย็นนะ
สารทำความเย็นในตู้เย็นนะครับ ชัดมากเลยตัวนี้ น้ำยา เอ แล้ว แอร์รถเย็นด้วยไหม แอร์รถเย็นด้วยไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าพวกรถ
ได้ครับเหมือนกันนะ
รถยนต์ก็เหมือนกันนะครับ ที่เราเปิดแอร์แรงๆในสภาวะในอากาศร้อนๆนะครับ นั่นก็ เป็นการเพิ่มสาร ซี เอฟ ซี ด้วยเช่นกันนะครับ ตัวนี้ โอเค ไปต่อนะครับ มี มีห้า มีห้าตัวนะ แหล่งกำเนิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ปรากฏการณ์เรือนกระจกนะครับ ต่อไปนะครับ กลุ่มกิจกรรมที่ทำให้เกิดสภาวะโลกร้อนในประเทศไทย มีอยู่สามกลุ่มด้วยกันนะครับ
ครับ
อ่า กลุ่มแรกก็คือ กลุ่มกิจกรรมที่ปลดปล่อยนะปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกในในไทยนะที่เราเห็นเป็นหลักๆใหญ่ๆเลยนะที่จริงครูคิดว่ามันก็อาจจะมีเยอะกว่านี้นะครับแต่นี่เขาก็พูดถึงเป็นกลุ่มใหญ่นะครับ กลุ่มแรกก็คือกิจกรรมด้านพลังงานนะครับกลุ่มที่สองกลุ่มด้านการเกษตรและป่าไม้กลุ่มที่สามก็กลุ่มกิจกรรมด้านการผลิตทางอุตสาหกรรมนะครับอ่า อันแรกเลยก็คือการกิจกรรมด้านพลังงานการเผาผลาญพลังงานการระเหยออกจากพลังงานนะครับการเผาผลาญพลังงานนี่คืออะไรครับ
ใช้พลังงาน
กลุ่มกิจกรรมด้านพลังงานก็บอกตรงๆอยู่แล้วนะกิจกรรมก็คือการ การดำเนินชีวิตใช่ไหมอ่าดูดิว่ามันอธิบายต่อไหมอ่าไม่พูดนะในสไลด์ต่อไปไม่พูดนะเช่นการดำเนินชีวิตของมนุษย์นะครับประชากรไทยกี่คนครับตอนนี้รู้ไหม
ใช้พลัง
ประมาณเจ็ดสิบ
เรื่องอะไร
ประมาณเจ็ดสิบล้านคนถูกไหมครับประมาณเจ็ดสิบล้านคนน่าจะได้นะ แล้วก็ตอนนี้เราก็รอวัคซีนกันใช่ไหมอ่า เราก็รอวัคซีนกันไม่ใช่น้อยๆนะครับคนไทยมีประมาณเจ็ดสิบล้านคนนะครับซึ่งเราก็ต้องมีการเผาผลาญพลังงานอยู่ตลอดเวลานะครับมีการ หายใจสูดออกซิเจนเข้าไปนะครับแล้วก็คายคาร์บอนออกมานะครับปล่อยคาร์บอนออกมาทางร่างการหายใจนี่แหละนะครับแม้กระทั่งต้นไม้ก็เหมือนกันต้องมีการเผาผลาญนะครับสังเคราะห์ด้วยแสง นะครับนั่นก็คือเป็นในชุดของกลุ่มกิจกรรมด้านพลังงาน การระเหยออกมาจากพลังงานอ่าตัวนี้นะ ตัวที่สองก็คือกลุ่มกิจกรรมด้านการเกษตรและป่าไม้นะครับ เช่นดิน เช่นการปลูกพืชอะไรพวกนี้นะครับ
ถางป่า
ด้านการเกษตรแก้เช่นเหมือนที่ครูบอกก็คือเกิดก๊าซมีเทนจากการเผา เผาป่าใช่ไหม
เผาขยะ
จากการ เผาขยะอะไรพวกนี้นะครับแหล่งเก็บขยะ
ขยะ ขยะ
นะครับพื้นที่ที่ใช้ในการ ทิ้งขยะอะไรพวกนี้มันจะมีก๊าซที่เป็นพวกนี้พวกที่เป็นก๊าซเรือนกระจกเยอะนะครับ แม้กระทั่งการเลี้ยงเลี้ยงสัตว์นะครับการเลี้ยงวัวเลี้ยง เลี้ยงหมูเลี้ยงวัวอะไรพวกนี้นะ ถ้าเลี้ยงเป็นฟาร์มใหญ่ๆเช่นเลี้ยงวัวเป็นฟาร์มใหญ่ๆก็จะเป็นพวกมูลวัวพวกนั้นนะครับเวลามันโดนความร้อนอันนี้ก็เคยพูดแล้วนะโดนความร้อนจากแสงอาทิตย์อ่ะมันจะเผา
ครับ
ทำให้ตัวมูลอ่ะมีความร้อนเกิดระเหยเป็นก๊าซมีเทนนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิด ก๊าซเรือนกระจก นะครับอ่าตัวนี้สำคัญดู ตัวที่สามนะครับกลุ่มด้านการผลิตทางอุตสาหกรรมนะครับ ประเทศไทยก็มีอุตสาหกรรมที่ใหญ่ๆอยู่ใน แถวภาคกลางนะครับอมตะ อมตะนครอะไรพวกนี้นะครับเยอะแยะเลยนะอุตสาหกรรมในการผลิตส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวก พวกรถอะไรพวกนี้ด้วยนะครับแล้วก็ อุตสาหกรรมเกี่ยวกับอาหารอะไรพวกนี้นะครับก็จะอยู่ในแถวภาคกลาง อุตสาหกรรมแต่ว่าจริงๆแล้วประเทศไทยเราเป็นเมืองอุตสาหกรรมไหมครับ
เป็น
เป็นเป็นเรายืนหนึ่งด้วยเมืองอุตสาหกรรมหรือเกษตรกรรมครับตอนนี้
เกษตรกรรม
อ่าประเทศไทยก็ยังอยู่ในของเกษตรกรรมอยู่นะครับยังไม่ได้เป็น ประเทศที่ว่ามีความก้าวหน้าทางอุตสาหกรรมที่แท้จริงอยู่นะครับยังยืนในตัวเกษตรอยู่เหมือนเดิมนะครับ ในอนาคตข้างหน้าไม่แน่นะแต่ว่าเนาะ ผลกระทบนะครับจากสภาวะโลกร้อนนะครับพูดถึง ปัญหาที่เป็นผลกระทบนะครับต่อสิ่งแวดล้อมนะครับมีดังนี้นะครับ สิ่งแรกก็คือระบบนิเวศนะครับ สิ่งที่สองก็คือสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงไป อันที่สามก็คือสิ่งมีชีวิตบนโลกนะครับ ครูขอถามหน่อยครับในส่วนของระบบนิเวศมันยังไงครับผลกระทบที่ทำให้เกิดต่อระบบนิเวศ สภาวะโลกร้อนทำกระทบอะไรกับระบบนิเวศครับ
ทำให้เกิดไอ้เนี่ยไอ้ไฟป่าครับ
อ่าเกิดไฟป่าด้วยครับเกิดอะไรอีก ยังจำคำว่าระบบนิเวศได้ไหม
จำได้ครับ
ระบบนิเวศคืออะไรนะ
สิ่งรอบตัว
นั่นก็คือระบบ
สิ่งรอบๆตัวทั้งมีชีวิตและ
ของ
ไม่มีชีวิต
และไม่มีชีวิตที่อยู่ร่วมร่วมด้วยอยู่ด้วยกันในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งประมาณนั้นนะแล้วก็เขาบอกว่าอ่ะโอเคมันบอกว่าสภาวะโลกร้อนนี้กระทบระบบนิเวศด้วยแต่มันไม่อธิบายใช่ไหมอ่ะเราลองมาวิเคราะห์ดูว่ามันกระทบยังไงเพื่อนเราบอกว่าไฟไหม้ป่าใช่ไหม
ครับ
อ่าถ้ามีถ้าไม่มีป่าแล้วจะยังไง
ครับ มันจะทำให้สัตว์แบบแบบไม่มีที่อยู่ครับ
อ่านะครับมันก็สืบเนื่องเลยสัตว์ไม่มีที่อยู่สัตว์ไม่มีอาหารกะอ่าไม่มีไม่มีอาหารให้มันกินถูกไหม
แหล่ง
เอาง่ายๆเลยสมมุติว่าโลกร้อนเกินใช่ไหมฝนไม่ตกโลกร้อนเกินต้นไม้ก็ไม่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้
ครับ ครับ
ปุ๊บต้นไม้ก็ตายพอต้นไม้ตายสัตว์ที่กินพืชก็คือสัตว์อะไรนะ มันแบ่งด้วยใช่ไหมระบบนิเวศมีการมีนักล่าด้วยมีพวกผลิตได้เองด้วย
ครับ ครับ
ไม่เอ่อพวก
เมื่อเมื่อไม่มีผู้ผลิตพวกที่แบบกิน
อ่า
กินพืชมันก็แบบไม่มี
ก็จะตายหมดเลย
ใช่
อาหาร
ครับผม
แล้วมันก็จะล้มตายพวกผู้ล่าก็จะไม่มีอาหารตามไปด้วยเช่นกัน
ใช่เพราะ อ่าอ่าโอเคนะครับนักเรียนก็ปฏิติประต่อได้แล้วก็ประมาณนี้นะครับไม่มีต้นไม้ผู้ผลิตก็ไม่ได้ผลิต ผู้บริโภคก็ไม่ได้บริโภคอ่าก็ตายกันเป็นตอนตอนตอนเลยผู้ย่อยสลายเฮ้ยผู้ย่อยสลายก็ยังได้อยู่นะ
ได้
<laughs> คอยย่อยเพื่อนแต่ถ้าไม่มีย่อยมันก็ย่อยไม่ได้แล้วเนาะ นะครับ นะครับอ่านี่ก็คือส่วนของการกระทบระบบนิเวศส่วนที่สองสภาพภูมิอากาศการเปลี่ยนแปลงที่มีต่อสภาพภูมิอากาศของโลกนะครับอ่าตัวนี้ชัดเลย อุณหภูมิของผิวโลกเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ทำให้น้ำทะเลเพิ่มระดับ การเปลี่ยนแปลงของหยด ของหยาดน้ำฟ้า อันนี้ไม่แน่ใจนะการเปลี่ยนแปลงของหยาดน้ำฟ้านี่คืออะไรนะครับ แต่ที่เรารู้อยู่แล้วก็คือพื้นโลกร้อนนะครับ น้ำทะเลเพิ่มขึ้น น้ำทะเลเพิ่มขึ้นได้อย่างไรครับนักเรียนว่า
น้ำแข็งบนขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้ละลายฮะ
อ่านะครับ น้ำแข็งบนขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ละลาย แล้วกระทบกับระบบนิเวศไหม น้ำแข็งละลายกระทบระบบนิเวศไหมครับ
กระทบทำให้น้ำ
ก็กระทบส่วนหนึ่งครับทำให้พวกสัตว์ที่อาศัยอยู่แถบนั้นน่ะมันไม่มีที่อยู่ครับ
ครับอ่าก็พวกหมีใช่ไหมหมีขาวอะไรพวกนี้ก็ไม่มีพื้นที่น้ำแข็งให้อยู่
เพนกวิน
เพนกวินก็อาจจะ
ตัวอะไรวะวอลนัท
เออ
ไอ้วอลเลตเออตัววอลเลต
อะวอลนัทนี่มันถั่วไหม
ครับวอลนัทนี่ถั่ว
เออนะ
มอส
เออแมมมอสไม่รู้ยังอยู่ไหมเนาะไม่มีแล้วเนอะใช่ไหมครับ
ไม่มี
อ่าเสือเขี้ยวดาบนี่อยู่บนพวกพวกเสือเขี้ยวดาบด้วยไหม
เสือน้ำแข็ง
เออเสือน้ำแข็งเออพูดผิด
อ๋อมันก็คล้ายๆเสือเขี้ยวดาบนี่ใช่ไหม
กูกูไปชมนะเออเสือ
เออขาว
เออนะ
เขี้ยวใหญ่
ไม่รู้มีจริงไหมมีจริงไหมนักเรียนว่ามีอะนะ
มีครับมี
มีครับ
ครับ พวกพวกระบบนิเวศก็โดนทำลายสัตว์ก็จะต้องไม่มีที่อยู่ ก็ไม่มีหาอาหารไม่ได้นั่นก็กระทบมาด้วยนะครับ น้ำทะเลเพิ่มขึ้น มนุษย์ก็เตรียมตัวน้ำท่วมโลกเลย <laughs> นะครับเนี่ย ต่อไปนะครับในส่วนที่สามก็มันบอกว่าสิ่งมีชีวิตบนโลกอ่ะนะครับสืบเนื่องมาจากข้อที่สองนั่นแหละนะครับ การเปลี่ยนแปลงเขตพันธุ์พืชนะครับ การเสื่อมโทรมของปะการัง การเปลี่ยนแปลงด้านเกษตรกรรม สุขภาพอนามัยของมนุษย์ ผลกระทบด้านสังคมและการเมืองนะครับ เมื่อเกิดปัญหาโลกร้อน สภาวะโลกร้อนขึ้นมากระทบทุกส่วนเลยนะครับ ทั้งสังคมทั้งการเมืองทั้งอะไรพวกนี้นะครับ ร่างกายมนุษย์ก็ ไม่สามารถก็คือเจ็บไข้ไม่สบายนะ บางครั้งนะ การเปลี่ยนแปลงของพืช พืชก็ต้องตายไปอะไรแบบนั้นนะครับ การเสื่อมสภาพ การเกษตรก็ทำลำบากเพราะไม่มีน้ำนะครับ ร้อนอย่างเดียวก็อย่างก็ไม่ได้ ก็ประมาณประมาณที่กล่าวมาก็สามหัวข้อนะครับ ต่อไปนะ การป้องกันนะครับ และการแก้ไขผลกระทบจากภาวะโลกร้อนนะครับ เวลาที่ครูจะออกสอบตรงๆเลยนะครับ วิชานี้ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ครูก็จะออกตรงๆเลยนี่แหละ เพราะว่ามันเกี่ยว มันไม่จำเป็นต้องออกประยุกต์อะไรอะไรให้มันเยอะนะครับในวิชานี้ การมีส่วนร่วมของประชาชน นะครับ การป้องกันก็คือเราต้องใช้การมีส่วนร่วมจากคนเรานี่แหละ จากหลายๆส่วนนี่แหละ จากตัวเราเองนะครับ ป้องกันและแก้ไขนะครับ ไม่ให้เกิดโลกร้อนนะครับ เป็นปัญหาระดับโลกเลยนะครับ ที่ชาติทุกชาติต้องให้ความสำคัญนะครับ และก็ป้องกัน นักเรียนเคยเห็นไหมว่าตัว เหมือนโครงการปลูกป่าครับ มีการมีเยอะเลยมีทุกทั่วทุกที่เลยนะครับ ปลูกป่าปลูกป่าปลูกป่าอย่างเดียวนะ ซึ่งเคยคิดไหมว่าอ่างบประมาณมาจากไหนนะครับ ส่วนมากก็คือในประเทศก็จะมีงบประมาณในการบริหารของของเราอยู่แล้วแหละนะครับ แต่อีกงบประมาณหนึ่งที่ได้มาก็จะเป็นงบประมาณจากต่างประเทศนะครับ เช่นองค์กรเกี่ยวกับ
ครับ
สภาวะของโลกนี่แหละนะครับ
องค์กรสันนิบาตชาติ
อ่าเขาจะให้จะให้เงินมาเพื่อเรามามาปลูกต้นไม้นี่แหละ
อย่างนี้
เหมือนอเมริกาแบบนี้มองง่ายๆเหมือนประเทศที่พัฒนาแล้วพวกอเมริกาเมืองอุตสาหกรรมอะไรพวกนี้นะเขาก็
ครับ
อยากจะปลูกต้นไม้แต่เขาก็ไม่มีพื้นที่ให้ปลูกแล้วนึกออกไหม
ครับ
<laughs> อ่าหรือก็ปลูกไม่ได้เขาก็พยายามไกล่เกลี่ยเงินของเขามาให้ พวกเรานี่แหละช่วยกันปลูกต้นไม้เพื่อที่จะให้โลกคงอยู่ นะครับอ่าของเขาอุตสาหกรรมเยอะของเราเป็นเกษตรอยู่นะครับประมาณนั้น อ่าก็หัวข้อแรกก็คือการลดนะครับการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับชะลอการตัดไม้ทำลายป่า กำหนดมาตรฐานที่ชัดเจนนะครับคล้ายๆกับกฎหมายนี่แหละในการ ในการอ่าในการกำหนดขึ้นมายกตัวอย่างเช่น อ่ากำหนดมาตรฐานเกี่ยวกับการอ่าใช้รถยานพาหนะในเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนรถทุกคันจะต้องมี จะต้องมีตัววัดค่าคาร์บอนไดออกไซด์นะ แต่ปัจจุบันนี้ก็น่าจะมีแหละนะครับแต่ก็ต้องปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะมีการวัดค่าคาร์บอนไดออกไซด์ ถือถือได้ว่าการตรวจเขม่าวควันนะครับมันจะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับอยู่ถ้าว่าเราผลิตรถปุ๊บเราพาไปตรวจถ้าว่าไม่ผ่านการตรวจนั้นน่ะรถก็ไม่สามารถนำมาจำหน่ายได้นะครับนั่นก็คือเป็นตัวอย่างของการกำหนดมาตรฐานเกี่ยวกับยานพาหนะนะครับเพื่อที่จะป้องกันการปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมานะครับ การลดปริมาณก๊าซมีเทนนะครับการต่อต้านการใช้สาร ซี เอฟ ซี นะครับสาร ซี เอฟ ซี ก็พวกนั่นแหละนะครับสารทำความเย็นเหมือนที่เราพูดมาข้างต้นเมื่อกี้นะครับ ต่อต้านนะครับเช่นกะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ที่เราเห็นก็คือเซเว่นก็ไม่ให้มีการทำอะไรนะไม่มีการพกถุงพลาสติกแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ให้เราใช้ถุงผ้าถุงกระดาษแทนนะครับย่อยสลายได้ง่ายนะก็คือวิธีการนะครับที่เขามีสร้างมาตรฐานขึ้นมาสองก็คือการอนุรักษ์พลังงานนะครับการประหยัดพลังงานเชื้อเพลิงนะ
ใช่
การเลือกเดินทางที่เหมาะสมการใช้พลังงานทดแทนการลดการใช้ปุ๋ยนะครับการประหยัดพลังงานเชื้อเพลิงที่เราเห็นเป็นตัวอย่างที่ครูเห็นนะครับก็คือเหมือนประเทศจีนน่ะนะครับส่วนมากเขาเดินนะ เขาเดินซะส่วนใหญ่ด้วยนะบางครั้งเขาปั่นจักรยานนะครับประเทศญี่ปุ่นอะไรพวกนี้นะครับมีการรณรงค์
ญี่ปุ่นน่ะ
มีการรณรงค์ที่ชัดเจนนะครับ เดินสะพายกระเป๋าไปโรงเรียนนะครับจะปั่นจักรยานอะไรแบบนั้นนะครับอ่าส่วนมาก
เห็นได้บ่อยใน moment ในอนิเมะนะฮะ
อ่าเห็นได้บ่อยในการ์ตูนนะครับ ซึ่งในชีวิตจริงก็ก็เขาก็รณรงค์กัน
เป็นอย่างนั้น
อย่างอย่างอย่างจริงจังนะครับ การเลือกการเดินทางที่เหมาะสมนะครับอ่าก็เช่นไปด้วยกันก็นั่งไปด้วยกันนะ <laughs> นั่งรถสองแถวนะไม่ไม่ขับรถตัวเองนะครับ ประมาณนั้น <laughs> ไม่ให้เพื่อที่จะประหยัดพลังงานนะ การใช้พลังงานทดแทนนะครับ อ่าก็ใช้พลังงานลมใช้พลังงานน้ำอะไรพวกนี้นะครับ สามารถทดแทนได้ แทนที่จะใช้พลังงานน้ำมันอะไรพวกนี้นะครับ ที่ทำให้ก่อก่อสาร ก๊าซเรือนกระจกขึ้นมา แล้วก็การลดการใช้ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยนี้อยู่ในไหนแล้วนะ อยู่ในตัวไหนแล้วนะครับ ก๊าซอะไร
เอ่อปุ๋ย
ใน
อินทรีย์
เหรอครับ
ลดมันบอกว่าการ
เอาน้ำตาล
ลดการใช้ปุ๋ยเคมีถูกไหม มันก็ต้องอยู่ในสารตัวหนึ่งสารตัวอะไรครับที่อยู่ในปุ๋ย
อ๋อครับ ใช่ฮะ
ไนโตรไนตรัสออกไซด์ใช่ไหม
ไนโตรเจน ตัดออกไซด์
อ่าไนตรัสออกไซด์หรือที่เรียกว่าไนโตรเจนนั่นแหละนะครับ ที่อยู่ในปุ๋ยอ่ะ
ครับ
อ่าโอ้โหเบ็ดกูจะหมดแล้วนะ <laughs> ครูไม่ได้เอาสาย้ชาร์จมา
โอ แย่แล้วไม่นะ
อ่าครูรีบพูดนะครับ
มันโดนตามมือ
คือครูไม่ได้
ครับรีบพูดเลยครับอาจารย์เดี๋ยวแบตหมด
ครูไม่ได้เอาสายชาร์จมาครูเลยรีบรีบที่จะ
พูดเลยครับ
on กับพวกเราก่อนวันนี้นะครับ ไม่ไม่
เศร้าเลยอะ
เศร้าจริงเหรอ
เศร้า
เศร้าเลยโอ้
เศร้าแบบดีใจหรือเปล่า
เศร้าปากปากนี่ยิ้มอยู่ครับ
เศร้าแบบว่ายิ้ม
น้ำตาไม่มีรอย
ยิ้มน้ำตาไหลเลยนะ
น้ำตา
อ่าโอเคนี่จะหมดแล้ว
ใช่ครับ ซึ้งมากเลย
หนึ่งสองอ่าเหลือสามสไลด์แล้วนะครับ จะจบแล้ว อันนี้หัวข้อไม่เยอะ
โอเคครับเออยังดีแบตจะหมดแล้วเหลือสามสไลด์ก็
อ่า
ก็โอเคแหละ
ครับ อ่า ต่อไปนะครับ
โอเค
การเหมือนที่บอกก็คือปุ๋ยนะไนโตรเจนนะ การรักษาเสริมสร้างและเพิ่มพูนนะครับ รักษาสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับ เสริมสร้างให้ให้เราอะ รณรงค์นะครับรณรงค์ไม่ให้ สร้างภาวะโลกร้อนขึ้นมานะครับ จากมนุษย์นี่แหละเป็นหลัก แล้วก็เพิ่มพูนธรรมชาติขึ้นมานะครับอันนี้รักษาเสริมสร้างเพิ่มพูนนี้แล้วแต่ที่จะคิดนะครับ ว่าเราจะทำยังไงนะครับ ส่วนมากก็อยู่ในสิ่งที่ดีที่เราต้องทำออกมานั่นแหละ นะครับ อ่าการมีส่วนร่วมในระดับนานาชาตินะครับ ก็มีการทำสนธิสัญญานะ อนุสัญญาว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาวะ ภูมิอากาศและพิธีสารว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศของสหประชาชาติเกิดขึ้นมาเป็นลำดับนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด จนถึงปัจจุบัน ก็เหมือนมีอนุสัญญาเวียดนา เวียนนานะ เวียนนา พิธีสารมอนทรีออล การประชุม Earth Summit แล้วก็พิธีสารโตเกียว อันนี้นะครับ ก็ระดับนานาชาติที่ว่ารณรงค์ไม่ให้เกิดสภาวะโลกร้อนนะครับ อันนี้ไปเร็วได้เลยนะครับ
ครับ
นโยบายกิจกรรมต่างๆ ที่เขาทำอันนี้ไม่ไม่ได้อะไรมากนะครับ เพราะมันเป็นอดีตที่มันทำมาแล้ว เขาก็ทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ตั้งชื่อแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นแตกต่างกันไปนะครับ เจ ไอ หรือ Joint Implement อี ที หรือ Emission Trading ซี ดี เอ็ม หรือ Clean